สวัสดีครับ พวกเรา nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Don't Breathe ลมหายใจสั่งตาย เป็นเรื่องราวของอดีตทหารผ่านศึก ที่เขาต้องสูญเสียดวงตาทั้งสองข้างไปกับการออกรบ จึงได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอยู่ที่บ้านของเขาแต่เพียงคนเดียว แต่ก็ได้มีแก๊งโจรกระจอกมือสมัครเล่นแก๊งหนึ่ง ได้รู้ว่าพระเอกนั้นอยู่คนเดียวแถมยังตาบอดและยังมีเงินก้อนใหญ่อยู่ภายในบ้าน จึงได้วางแผนปล้นบ้านพระเอก และก็ยังไปพบกับสิ่งที่พระเอกนั้นซ่อนเอาไว้ ซึ่งมันน่าตกใจมากๆ และพวกเขาก็ไม่รู้เลยว่านี่คือหายนะของพวกเขาเอง และเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไป เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่กลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งซึ่งประกอบไปด้วยผู้หญิงที่มีชื่อว่าร็อกกี้ และผู้ชายอีกสองคนที่มีชื่อว่าอเล็กและมันนี่ พวกเขาได้เข้ามาปล้นบ้านหลังหนึ่งซึ่งบ้านหลังนี้ก็ติดระบบรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนา แต่พวกเขาก็สามารถปล้นไปได้อยู่ดี จนตอนนั่งรถหนีออกมา พวกเขาก็คุยกันว่า พวกเขานั้นจะไปแคลิฟอร์เนีย ซึ่งล็อกกี้กับมันนี่ก็ได้ชวนอเล็กไปด้วย แต่อเล็กก็บอกว่าเขาไปไม่ได้เพราะพ่อของเขานั้นอยู่ที่นี่ จากนั้นอเล็กก็ได้กลับมาที่บ้านพร้อมกับเข้าไปห้องทำงานของพ่อของเขา และเอากุญแจที่เขาขโมยมาไปเก็บไว้ที่เดิม แท้จริงแล้วพ่อของอเล็กทำงานเกี่ยวกับการติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยภายในบ้าน และบ้านที่พวกเขาทั้งสามคนปล้นก็เป็นบ้านที่ติดระบบรักษาความปลอดภัยของพ่ออเล็กทำให้แก๊งนี้สามารถเข้าไปปิดระบบรักษาความปลอดภัยและปล้นเงินไปได้อย่างง่ายดายจากนั้นมันนี่ก็ได้เอาของที่ขโมยมาไปขายให้กับคนที่เขารู้จัก จากนั้นเขาก็ได้รู้ข่าวใหม่และเอาข่าวมาบอกเพื่อนๆของเขาทั้งสองคน ว่ามีบ้านหลังนึงเป็นบ้านหลังเล็กๆ ในนั้นมีทหารตาบอดอยู่คนเดียว และติดระบบรักษาความปลอดภัยของพ่ออเล็ก แถมชายคนนี้ก็ยังไม่มีครอบครัวอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้น และย่านที่บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ มันก็เป็นย่านที่คนนั้นย้ายออกไปหมดแล้ว และก็ยังมีข่าวอีกด้วยว่ามีลูกคุณหนูคนหนึ่งขับรถชนลูกของชายแก่คนนี้ จนลูกของชายตาบอดน่ะเสียชีวิต และครอบครัวของลูกคุณหนูก็ได้ใช้เงินก้อนใหญ่ฟาดหัวชายคนนี้ เพื่อให้เขานั้นไม่เอาความ ซึ่งถ้าข้อมูลถูกต้องชายคนนี้มีเงินไม่ต่ำกว่า สามแสน ดอลลาร์ แต่อเล็กก็ไม่เห็นด้วยที่จะปล้นเงินเยอะขนาดนั้น เพราะเงินเยอะแบบนั้นถ้าถูกจับได้ขึ้นมาติดคุกอย่างน้อยก็สิบปี ซึ่งอเล็กไม่อยากให้พ่อของเขาน่ะซวยไปด้วย ร็อกกี้จึงพยายามบอกว่าถ้าเราทำงานนี้สำเร็จเราก็ไม่จำเป็นต้องทำงานแบบนี้อีกเลยแต่อเล็กเขาก็บอกว่างานนี้เขาไม่เล่นด้วยและเขาก็ได้กลับบ้าน ร็อกกี้จึงได้ส่งข้อความมาบอกอเล็กว่าเธอจำเป็นต้องพาน้องสาวของเธอย้ายไปที่แคลิฟอร์เนียเพื่อมีชีวิตที่ดีกว่า ส่วนล็อกกี้ตอนนี้เธอก็ได้อยู่กับครอบครัวของเธอ ซึ่งครอบครัวก็ย่ำแย่มากๆไม่มีเงินเลย แม่ก็ไม่ได้ทำงานแถมแฟนใหม่ของแม่ก็ยังมาเกาะกินอีก ทันใดนั้นข้อความจากอเล็กก็ได้มาถึงเธอว่าอเล็กนั้นเอาด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้ และล็อกกี้จึงได้บอกน้องสาวของเธอว่างั้นเดี๋ยวเราน่ะจะไปที่แคลิฟอร์เนียเพื่อโต้คลื่นกัน จากนั้นทั้งสามคนก็ได้ไปดูลาดเลาบ้านของชายตาบอด ในฝั่งของอเล็กก็ได้หยิบกุญแจมาด้วย เพราะบ้านของชายตาบอดคนนี้น่ะติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยของพ่ออเล็กด้วย จากนั้นมันนี่ก็ได้มาแจ้งเตือนเพื่อนๆของพวกเขาว่ารอบๆบ้านใกล้ๆตอนนี้ไม่มีคนอยู่แล้ว มีเพียงบ้านหลังนั้นหลังเดียว และชายคนนี้ก็ไม่ออกจากบ้านเลย เราคงต้องบุกทั้งๆที่เขาอยู่บ้านเอายาสลบโปะเอา แต่แล้วอยู่ๆก็ได้มีหมาตัวหนึ่งเข้ามากัดรถของพวกเขา และก็ได้มีชายคนหนึ่งเรียกมันไปนั่นก็คือชายตาบอด อเล็กและล็อกกี้นั้นตกใจมากที่ชายคนนี้น่ะเป็นคนตาบอด เพราะพวกเขารู้สึกผิดที่ต้องปล้น แต่ยังไงซะพวกเขาก็ยืนยันว่าพวกเขาจะทำงานนี้ต่อไปตกกลางดึกพวกเขาก็ได้เริ่มงานของพวกเขา อันดับแรกก็วางยาสลบเจ้าหมาก่อน จากนั้นก็ได้หาทางเข้าประตู แต่ประตูหน้าพวกเขานั้นก็เข้าไม่ได้ ร็อกกี้จึงได้ปีนเข้าไปทางหน้าต่าง และเธอก็ได้ไปปิดระบบรักษาความปลอดภัย จากนั้นก็ได้ไปเปิดประตูให้กับทั้งสองคน แต่ก่อนที่ล็อกกี้นั้นจะเปิดประตู มันนี่ก็ได้เตือนอเล็กว่าความสัมพันธ์ของอเล็กและล็อกกี้เนี่ยมันจะเกินไปแล้ว เพราะว่าล็อกกี้น่ะเป็นแฟนของมันนี่ ตอนนี้เขาหึงเธอ จากนั้นล็อกกี้ก็ได้มาเปิดประตูให้กับทั้งสองคน ฝั่งของมันนี่จึงได้เดินขึ้นไปยังชั้นบน เพื่อไปห้องนอนของชายตาบอด และมันนี่จึงเริ่มทำการวางยาสลบเขา แต่ระหว่างที่เขากำลังเจาะขวดยาสลบ ชายตาบอดกลับลุกขึ้นนั่ง โชคดีที่เขานั้นมองไม่เห็นมันนี่เลยรอดไป และชายตาบอดจึงได้ลงไปนอนต่อ มันนี่จึงได้วางยาสลบเขาสำเร็จและลงมาบอกเพื่อนๆของเขา ตอนนี้พวกเขาไปเจอห้องหนึ่งที่ใส่กุญแจอย่างแน่นหนา พวกเขาจึงคิดว่าห้องนี้แหละเป็นห้องเก็บเงิน แต่พวกเขาก็เปิดประตูนี้ไม่ได้สักที มันนี่จึงได้หยิบปืนขึ้นมาพร้อมที่จะยิง อเล็กจึงได้บอกว่าทำแบบนี้มันก็หมายความว่าให้สิทธิ์กับเจ้าของบ้านสามารถยิงเราได้เลยนะ เพราะทำการพกปืนเข้ามาในบ้านเขาแบบนี้ เพราะอเล็กเขาเรียนด้านกฎหมายมากเขาจึงรู้กฎหมายเป็นอย่างดี แต่มันนี่ก็ไม่ฟังยิงปืนเข้าไปที่กลอนจนทำให้กลอนนั้นหลุด อเล็กที่เห็นดังนั้นเขาจึงไม่เอาด้วยและรีบออกไปจากบ้านนี้ ตอนนี้เหลือเพียงล็อกกี้และมันนี่ แต่แล้วชายตาบอดก็ได้เดินลงมายังชั้นล่างพร้อมกับพยายามตามหาตัวพวกเขา มันนี่จึงพูดขึ้นว่าอ๋อผมหลงทางน่ะผมก็แค่หลงทางเข้ามาและเมาเฉยๆ แต่ชายตาบอดกลับเดินไปเหยียบกลอนที่พวกเขาทำการยิงแล้วมันหล่นพื้น มันนี่จึงเริ่มขู่เขาและชายตาบอดก็พยายามเดินเข้าไปใกล้ๆมันนี่ มันนี่จึงได้ยิงขู่เขาไปทีนึง แต่ชายตาบอดคนนี้เขาก็ได้ใช้ความสามารถทางด้านทหารของเขา เขาเล่นงานมันนี่จนสามารถแย่งปืนของมันนี่ได้สำเร็จ และพยายามถามมันนี่ว่ามันนี่นั้นมากี่คน เขาจึงบอกว่าเขามาเพียงคนเดียวเท่านั้น และร้องไห้ขอร้องให้ปล่อยเขาไป ตอนแรกก็มีท่าทีว่าจะปล่อยมันนี่ไป แต่สุดท้ายเขาก็ได้ยิงมันนี่จนเสียชีวิต ทางด้านร็อกกี้ที่ยืนอยู่ข้างๆ เธอก็ไม่กล้าเปล่งเสียง เพราะถ้าหากชายตาบอดรู้ว่าเธออยู่ในนี้ เธอต้องโดนจัดการด้วยอีกคนแน่นอน เธอจึงได้ค่อยๆมุดเข้าไปภายในห้องเก็บเสื้อ และก็ได้หลบอยู่ในห้องนั้นแบบนั้น ส่วนฝั่งของอเล็กที่กำลังจะปีนประตูบ้านออกไป เขาก็ได้ยินเสียงปืนจึงรีบกลับเข้ามา แต่ก็เป็นเวลาเดียวกันกับชายตาบอดกำลังจะเดินออกมาเช็คทางประตู จึงได้เดินสวนทางกันไป และอเล็กจึงได้หลบชายคนนี้ ปล่อยให้เขานั้นปิดประตูปิดหน้าต่างอย่างแน่นหนา ทางด้านของล็อกกี้จึงได้ส่งข้อความบอกอเล็กว่าชายคนนี้น่ะยิงมันนี่แล้ว และตอนนี้เธอก็หลบอยู่ภายในห้องเก็บเสื้อ อเล็กจึงได้บอกกับล็อกกี้ว่าเดี๋ยวจะเข้าไปหาและพาหนีออกไปจากที่นี่ แต่แล้วชายตาบอดก็ได้เข้ามาภายในห้องเก็บเสื้อ และงัดกำแพงออกมามีตู้เซฟอยู่ เขาจึงได้กดรหัสตู้เซฟเพื่อเช็คว่าเงินนั้นยังอยู่ดีไหม นั่นก็หมายความว่าทางร็อกกี้นั้นเห็นรหัสทั้งหมด เมื่อเขาเช็คแล้วว่าเงินนั้นยังอยู่ครบ เขาก็ได้เดินออกไปเพื่อที่จะกำจัดศพของมันนี่ อเล็กจึงรีบเข้ามาหาร็อกกี้ ร็อกกี้จึงลองเปิดตู้เซฟและขนเงินไปทั้งหมด ซึ่งเงินจำนวนนี้มันเยอะมากๆเฉียดล้านกันเลยทีเดียว อเล็กจึงบอกว่าตอนนี้ทางเข้าทั้งหน้าต่างและประตูน่ะ ชายคนนี้น่ะล็อกไปหมดแล้ว ทางเดียวที่เหลืออยู่นั่นก็คือประตูที่มันนี่เพิ่งยิงไป ซึ่งประตูนั้นน่าจะเป็นประตูของห้องใต้ดิน และข้างๆบ้านก็มีประตูออกจากทางห้องใต้ดิน เราสามารถหนีไปทางนั้นได้ พวกเขาจึงจะเข้าไปภายในห้องนั้น แต่ชายตาบอดก็ได้ออกมาจากห้องนั้นพอดี พวกเขาจึงได้พยายามที่จะอยู่นิ่งๆ จนชายตาบอดได้เข้าไปเก็บศพของมันนี่ พวกเขาจึงพยายามที่จะเดินถอยห่าง แต่ก็ได้เกิดเสียงดังขึ้นชายตาบอดจึงได้สุ่มยิงปืนไป แต่ก็ไม่ได้โดนใคร เขาจึงได้เดินเข้ามาเช็คดู และก็พบว่ามันเป็นโทรศัพท์ เขาจึงไม่สนใจเพราะคิดว่าตอนนี้น่ะ มีเพียงแค่มันนี่คนเดียวที่บุกเข้ามาภายในบ้าน เพราะยังไม่รู้ว่ามีทั้งร็อกกี้และอเล็กอยู่ ทั้งสองคนจึงได้เข้าไปภายในประตูนั้นและลงไปยังชั้นใต้ดิน ส่วนชายตาบอดเขาก็ได้เริ่มออกสำรวจบ้านของเขา จนได้ไปเจอกับรองเท้าของร็อกกี้ ที่เธอนั้นถอดเอาไว้ก่อนที่จะเข้ามาภายในบ้านทำให้ชายตาบอดรีบวิ่งไปดูเงินของเขาในตู้เซฟ และก็พบว่าเงินนั้นหายไปหมดแล้ว เขานั้นดูร้อนรนและกลัวมาก เพราะเงินนั้นเป็นเงินก้อนสุดท้ายของเขา และเขาก็ไม่สามารถหามันได้อีก ถ้าหากว่าเขาเสียเงินก้อนนี้ไป ส่วนทั้งสองคนที่ลงมายังชั้นล่าง พวกเขาก็ต้องพบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกมัดตัวเอาไว้ เธอนั้นถูกตรึงไว้อยู่อย่างนั้นไม่ให้หนี เธอจึงพยายามเอาข่าวของเธอนั้นให้กับทั้งสองคนอ่าน และทั้งสองคนก็เข้าใจสถานการณ์ว่า เธอนั้นคือลูกคุณหนูที่ทำการขับรถชนลูกสาวของตาแก่คนนี้ ร็อกกี้จึงบอกว่าเธอนั้นจะช่วยออกไปเอง จนทั้งสองคนได้พาเธอนั้นหนีออกมา และกำลังจะออกไปจากห้องใต้ดินนี้ แต่คนที่ดักรอพวกเขาอยู่หน้าประตูกลับเป็นชายตาบอดที่ยืนถือปืนอยู่ เมื่อพวกเขาเปิดประตูออกมา ชายตาบอดก็ยิงปืนแบบรัวๆ กระสุนนั้นเฉี่ยวหูของอเล็กไปนิดนึง และก็ได้ไปโดนโทรศัพท์ของร็อกกี้ และที่สำคัญเขาก็ได้ยิงไปโดนลูกคุณหนูที่เขานั้นจับมาอีกด้วย จนเธอเสียชีวิตลงไป เมื่อเขาเดินลงมาดูศพและพบว่าเป็นศพของคุณหนู ชายคนนี้ก็ร้องไห้เสียใจอย่างหนัก และหลังจากที่เขาร้องไห้เสียใจจนพอแล้ว เขาก็ได้ขึ้นไปปิดประตูและล็อกกลอนมันอย่างแน่นหนาและตัดระบบไฟ จนทำให้ห้องในนี้นั้นมืด ส่วนเขานั้นก็ได้เปรียบในด้านของสถานที่ ทั้งร็อกกี้และอเล็กนั้นได้วิ่งไปทั่ว ส่วนชายคนนี้ก็ได้ยิงปืนใส่พวกเขาจนชายคนนี้สามารถจับอเล็กได้และเล็งปืนใส่ที่หัวของอเล็ก โชคดีที่กระสุนนั้นหมดก่อน ทำให้อเล็กถีบชั้นวางของและก็ได้ล้มทับเขา ทั้งสองคนที่ได้กุญแจมาด้วยจึงรีบวิ่งขึ้นไปยังชั้นบน เพื่อที่จะไปเปิดประตู แต่พวกเขาก็ได้มาเจอกับหมาของเขาที่ตื่นจากยาสลบ อเล็กจึงได้ให้ล็อกกี้น่ะไปเปิดประตูก่อน และเขาจะล่อหมาให้ แต่หมาตัวนี้มันก็ได้ดุมากจนทำให้อเล็กพาล็อกกี้วิ่งขึ้นไปยังชั้นบนก่อน จากนั้นอเล็กก็ได้ให้ล็อกกี้มุดเข้าไปยังท่ออากาศ แต่อเล็กนั้นเข้าไปไม่ทัน เจ้าหมามันได้เข้ามาภายในห้องและผลักอเล็กลงจากหน้าต่าง จนอเล็กนั้นตกเข้ามายังบ้านเหมือนเดิม ชายตาบอดจึงได้ไปหยิบปืนของเขาที่โซฟาและไปตามล่าอเล็ก อเล็กพยายามที่จะต่อสู้กับชายคนนี้ แต่อเล็กก็ไม่สามารถสู้ฝีมือของเขาได้เลย จนสุดท้ายอเล็กก็ได้หมดสติลง และชายตาบอดก็ได้หยิบกรรไกรขนาดใหญ่ขึ้นมา และแทงเข้าไปที่ท้องของอเล็ก จนทำให้เขานั้นเสียชีวิตลงไป ส่วนฝั่งของร็อกกี้ก็พยายามที่จะออกมาจากท่ออากาศ แต่แล้วก็ได้มีมือโผล่เข้ามาที่หน้าของเธอและลากเธอลงไป นั่นก็คือชายตาบอด เขาจับเธอและซ้อมเธอจนสลบ เมื่อเธอตื่นขึ้นมาเธอก็พบว่า เธอนั้นถูกจับตัวเอาไว้เหมือนลูกคุณหนู และชายตาบอดจึงได้เริ่มพูดกับร็อกกี้ว่า เขานั้นสูญเสียลูกก็เพราะผู้หญิงคนนี้ แต่คนรวยน่ะไม่เคยติดคุก พวกนั้นเอาเงินฟาดหัวเขาเพื่อให้ยอมความ และตอนนั้นเขาก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากจะยอมรับเงินก้อนนี้มา และเขาก็คิดมาเสมอว่า ผู้หญิงคนนี้ทำให้เขาต้องสูญเสียลูกอันเป็นที่รักของเขา เพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนี้ก็ควรจะมีลูกให้เขาใหม่ และเอาลูกของเขาคืนมา ชายตาบอดจึงได้ทำให้ลูกคุณหนูนั้นท้อง และอีกไม่กี่เดือนลูกของเขาก็จะได้ออกมาลืมตามองโลก แต่พวกร็อกกี้ก็ได้เข้ามาขัดขวางเขา และยังได้ฆ่าทั้งสองคน ชายตาบอดนั้นแค้นมาก ที่พวกเขาทั้งสามคนเข้ามาบุกเข้ามาภายในบ้านและทำให้หญิงคนนี้นั้นตาย แถมทำให้ลูกของเขาต้องมาตายอีกคนหนึ่ง เขาจึงจะให้ร็อกกี้รับผิดชอบทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น โดยการมีลูกของเขาใหม่ ตัดภาพมาในฝั่งของอเล็ก แท้จริงแล้วร่างที่ชายตาบอดแทงเข้าไปน่ะ มันเป็นร่างของมันนี่ และอเล็กจึงได้หยิบกรรไกรออกมาและไปเปิดประตูหน้า ในฝั่งของร็อกกี้ เธอก็ได้ถูกยกขึ้นให้ลอย จากนั้นชายตาบอดก็ได้ไปหยิบน้ำเชื้อของเขาออกมาจากตู้เย็น และก็ได้เอากรรไกรมาตัดที่กางเกงของร็อกกี้ พร้อมกับบอกว่าเขาจะไม่ข่มขืน และเขาก็พูดอย่างนี้กับผู้หญิงคนที่แล้ว เขาได้ฉีดน้ำเชื้อของเขาเข้าไปภายในตัวของผู้หญิง และหลังจากที่คลอดลูกให้เขา เขาก็จะปล่อยเธอเป็นอิสระแต่ทั้งหมดนั้นมันต้องมาจบเพราะเธอ เพราะฉะนั้นร็อกกี้ต้องเป็นคนรับผิดชอบแทนเธอ ในขณะที่เขากำลังจะฉีดน้ำเชื้อเข้าไป อเล็กก็ได้เอาค้อนมาทุบที่หัวของเขาจนทำให้เขานั้นล้มลง จากนั้นอเล็กก็ได้ปล่อยตัวล็อกกี้พร้อมกับเอากุญแจมือไปใส่มือของชายตาบอดไว้ ร็อกกี้ที่แค้นชายคนนี้มาก ก็ได้เข้าไปกระทืบชายตาบอด อเล็กจึงได้เข้ามาห้ามพร้อมกับบอกว่าเราควรหนีไปจากที่นี่ ชายตาบอดจึงได้ตะโกนเข้ามาว่าได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้วนี่ก็รีบออกไปจากที่นี่ซะ และพวกเขาทั้งสองคนก็ไม่มีทางเลือกด้วย ถ้าพวกเขาแจ้งตำรวจ พวกเขาก็จะโดนจับด้วย เพราะในนี้มีเลือดของพวกเขาอยู่ กับอีกทางหนึ่งเอาเงินนี้ไปและก็ทำเหมือนว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น ทั้งสองคนจึงรีบขึ้นไปชั้นบนและไปเปิดประตู แต่ในขณะที่พวกเขากำลังจะออกไป ก็ได้มีกระสุนเข้ามาเจาะทะลุตัวของอเล็กและเขาก็ได้แน่นิ่งไป ร็อกกี้เห็นอย่างนั้นเขาจึงได้รีบวิ่งหนีออกไปจากบ้านและคนที่ยิงนั่นก็คือชายตาบอดร็อกกี้เธอวิ่งหนีไปที่รถของพวกเขาแต่หมาของชายตาบอดก็ได้วิ่งตามมาด้วยและร็อกกี้จึงได้ใช้วิธีล่อหมาให้เข้าไปอยู่ภายในรถและเธอก็ได้ขังหมาไว้ในนั้นดูเหมือนว่าเธอนั้นใกล้จะรอดจากสถานการณ์นี้แล้วเธอจึงหยิบกระเป๋าเงินพร้อมกับจะเดินไปแต่ชายตาบอดกลับได้วิ่งเข้ามาข้างหลังเธอพร้อมกับกระชากหัวเธอและต่อยเธอจนสลบไปจากนั้นเขาก็ได้ลากเธอกลับเข้ามาภายในบ้านและในขณะที่ชายตาบอดกำลังเผลออยู่เธอก็ได้หยิบรีโมทขึ้นมาและเปิดสัญญาณเตือนซึ่งสัญญาณนี้มันได้ไปรบกวนประสาทหูของชายตาบอดทำให้เขานั้นเจ็บหูและทรมานเขาจึงได้ยิงปืนไปรอบๆบ้านเพื่อหวังจะฆ่าร็อกกี้จนสุดท้ายกระสุนนั้นมันก็ได้หมดร็อกกี้จึงได้คว้าแท่งเหล็กขึ้นมาพร้อมกับฟาดไปที่หน้าของเขาอย่างจังจนทำให้ชายตาบอดนั้นพลาดตกลงไปยังชั้นใต้ดินและเขาก็ได้เลือดออกมาอย่างมากจนสุดท้ายล็อกกี้จึงคิดว่าเขานั้นเสียชีวิตลงไปแล้วจึงได้ปิดบ้านพร้อมกับหนีออกไปจากบ้านหลังนี้แถมยังเอาเงินสดที่ขโมยมาจากชายคนนี้ไปด้วยจากนั้นตำรวจจึงได้รีบเข้ามาบ้านหลังนี้เพราะสัญญาณเตือนมันส่งไปแล้วและร็อกกี้จึงรีบวิ่งหนีออกไปได้ทันจนตำรวจไม่เห็นเธอจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่หลายวันต่อมาล็อกกี้ได้พาน้องสาวของเธอมารอขึ้นรถไฟในขณะที่เธอกำลังนั่งดูน้องสาวของเธอนั้นวาดรูปเธอก็ได้เห็นรายการทีวีประกาศข่าวว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีโจรสองคนบุกเข้าไปยังบ้านของอดีตทหารที่ไปรบที่อิรักและเขาได้สูญเสียการมองเห็นจากเหตุการณ์นั้นแต่อดีตทหารคนนี้ก็สามารถปกป้องชีวิตของตัวเองได้และทำการสังหารโจรสองคนนั้นลงได้และอดีตทหารยังยืนยันอีกด้วยว่าของในบ้านของเขานั้นไม่มีอะไรหายและโจรก็มีเพียงสองคนแถมอาการของเขาก็ไม่สาหัสมากอีกไม่กี่วันเขาก็สามารถออกจากโรงพยาบาลและกลับไปอยู่บ้านได้แล้วร็อกกี้ที่ได้ยินข่าวเธอก็ได้อึ้งเป็นอย่างมากพร้อมกับรีบพาน้องสาวของเธอไปขึ้นรถไฟส่วนชายตาบอดที่เขาทำการรอดชีวิตมาได้ก็จะรอเวลาแก้แค้นพร้อมกับไล่ล่าล็อกกี้อีกครั้งหนึ่งจากนั้นหนังก็ได้จบไปครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่สูญเสียดวงตาและต้องมาสูญเสียลูกสาวเพียงคนเดียวของเขาและเขาก็พยายามที่จะเอาลูกสาวของเขานั้นกลับคืนมาโดยหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ เจ็ดจุดหนึ่ง คะแนนส่วนฝั่ง Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนดูให้ไปที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับสุดท้ายนี้หวังว่าทุกคนจะชอบสำหรับวิดีโอนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ